ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็เฉพาะเจาะจงไปในความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นแค่คนเคยคุยกันมาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วขาดการติดต่อไปก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ จริงๆแล้วกวางทำ หัวข้อนี้นะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยทำไปแล้วหนึ่งคลิปเนาะ แต่ว่ามันเหมือนแบบไม่ไม่ขึ้นฟีด กวางก็เลยทำอีกรอบนึงนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาโดยตรงก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ว่า ปัญหาอะไรที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยแยกทางกันไปเนาะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ อืม กวางคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาอย่างช้าๆค่ะ จนบางทีมันเหมือนหยุดนิ่งเลยเนาะ อย่างบางคนเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาก่อนนะคะ แล้วก็แบบไปแบบเนิบๆ คุยกันมาตั้งนานแล้ว สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือน หกเดือน บางคนขึ้นหลักปีเนี่ย เออ ยังไม่รู้เลยว่าเธอกับฉันเป็นอะไรกันนะคะ ส่วนบางคนที่เป็นคู่กันนะคะ คบกันมานานแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีท่าทีที่เขายังเปิดเผยเรื่องราวบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่คงที่นะคะ ไม่ไปไหนเลย มันก็อาจจะดูแล้วน่าเบื่อนะคะ อืม ตัวคุณก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันดูแล้วมันไม่มีอนาคตอะ ก็เลยอาจจะเลือกเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ คนที่คุณเคยคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ค่ะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ อืม ต่อมาค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่ชาริออตนะคะ เอ่อ หรือจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางอยู่ไกลกันนะคะ หรือว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ แตกต่างในเรื่องของความคิด ในเรื่องของนิสัย แล้วมันไปด้วยกันไม่ได้ นะคะ เออไปด้วยกันไม่ได้ไม่พอนะคะ อาจจะแบบยอมรับกันไม่ได้ก็ได้นะคะ ไม่สามารถรับข้อเสียของเขาได้อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเขาไม่สามารถรับข้อเสียของเราได้นะคะ กวางคิดว่าคนนี้อาจจะมีนิสัยค่อนข้างเด็กๆ เอาแต่ใจ อาจจะขี้งอนอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อืม อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบรำคาญใจก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่เก้าถ้วยค่ะ อืม คนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบว่าเจ้าชู้ด้วยเนอะ โอ้ เจ้าชู้นะคะ ชอบปาร์ตี้ ชอบงานสังคม ชอบดื่ม ชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีเนี่ยอาจจะแบบไม่รู้ limit ก็ได้นะคะ เออ หรือบางทีเนี่ยเขา เอ่อ อาจจะ เหมือนใช้ชีวิตเต็มที่อะ ใช้ชีวิตเต็มที่โดยที่ไม่ได้คำนึงว่า ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราดูแล้วไม่มั่นคงได้เหมือนกันเนอะ อืม นะคะ เออ แบบทำอะไรก็ไม่ได้วางแผนในอนาคต หรือบางทีเขาวางแผนแล้วนะ แต่อนาคตของเขาเนี่ยอาจจะไม่มีเราก็ได้ เออ มันก็ดูแล้วแปลกๆเนอะ เป็นแฟนกันอาจจะคบกันมาแบบ สามสี่ ปีแล้ว ทำไมแผนชีวิตเธอไม่มีฉันเลย ความสัมพันธ์มันดูแบบเรื่อยๆเฉยๆ ต่างคนต่างอยู่ยังไงก็ไม่รู้แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ปัญหามีอะไรเอ่ย สามเหรียญค่ะ ไม่ค่อยคุยกัน หรือบางทีคุยกันแล้วไม่ชัดเจน คุยกันแล้วก็ไม่ได้ข้อสรุป นะคะ หรือบางทีคุณสงสัยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ย เขาก็อาจจะให้คำตอบไม่ได้ เออ มีการบ่ายเบี่ยงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่คนคนเนี้ยนะคะ ติดเพื่อน อืม นะ ติดเพื่อนไม่พอ เพื่อนมีอิทธิพลต่อความคิดของเขา เออ อันเนี้ยมันก็ทำให้คุณสองคนทะเลาะกันได้นะคะ เออ แบบบางทีเชื่อเพื่อนมากกว่า เออ แล้วความสำคัญของเรารู้สึกว่า เฮ้ย มัน มัน ทำไมมันมาหลังๆ ทำไมเพื่อนมันมาก่อน อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อืม นะ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งใบนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรอีกนะ ไพ่เดทค่ะ ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปค่ะ อืม บางที คุณคบกับเขามานานน่ะ มันไม่ได้เติมความหวาน มันห่างๆกันไป และความรู้สึกมันอาจจะลดน้อยถอยลงไปก็ได้ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีความรู้สึกที่มัน มัน drop ลง หรือคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเขาอ่ะ มีความรู้สึกที่เปลี่ยนไป เย็นชาขึ้นนะ เออ รู้สึกว่าห่าง ห่างออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ตัวอยู่ใกล้กันแต่ใจอยู่ห่างกัน อืม มีพฤติกรรมบางอย่างที่เปลี่ยนไป มันเฉยชากันน่ะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์นี้แล้วก็ อยากที่จะหาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองก็ได้ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง อืม นะคะ อืม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยจะกลับมาคืนดีกันได้ไหมนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ในคลิปนี้ใน อี พี นี้หน่อยค่ะ ว่าจะกลับมาคืนดีกันได้หรือเปล่า ดวงเป็นดวงโดยรวมนะคะ มีไพ่คิงถือเหรียญค่ะ แล้วก็เอ่อ High Priestess นะคะ ต่างคนต่างมีอีโก้ค่ะ ต่างคนต่างมีแบบมุมมองเป็นของตัวเองนะคะ อืม แล้วก็ห้าดาบค่ะ มีมุมมองเป็นของตัวเอง แล้วก็ไม่พยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย ก็เหมือนก่อนหน้านี้ที่กวางบอกว่าปัญหาบางทีหลักๆมันอาจจะเป็นว่า ต่างคนต่างไม่สามารถรับข้อเสียของกันและกันได้ก็ได้นะคะ อืม นะ แตกต่างกันเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณเจอคนรักที่แตกต่างกันเนี่ย เราต้องพยายามที่จะปรับตัวเข้าหา เออ เรียนรู้กันไป ความพยายามอ่ะ มันทำให้ความรักไปต่อได้นะ แต่ถ้าไม่พยายามเลย แสดงว่าความ ความรักมันแบบมันจืดชืดไปแล้วอ่ะ อืม นะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ว่าถามว่าจะกลับมาคืนดีกันได้ไหมเนาะ แล้วก็ตามด้วยห้าถ้วยค่ะ อืม แล้วก็สาม เอ่อ ไม่ใช่สาม Empress ค่ะ ความคิดว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะปล่อยวางในความสัมพันธ์นี้ไปแล้วแหละ อืม เอ่อ รู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์นี้ เอ่อ แล้วก็เหมือนอาจจะรู้ได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตอีกแล้วอะ เออ นะ ถึงแม้จะเจ็บปวด ถึงแม้ยังคงนึกถึงอยู่ ยังคงคิดถึงอยู่ แต่ก็รู้สึกว่ามันก็ไปต่อยากอย่างเงี้ยค่ะ อืม นะคะ ดังนั้นในคลิปนี้ใน อี พี นี้กวางคิดว่า อืม ไม่ได้กลับมาหากันเนาะ ไม่ได้กลับมาคืนดีกันนะคะ อืม อาจจะเป็นตัวคุณที่ปล่อยวางกับความสัมพันธ์นี้แล้ว หรืออาจจะเป็นตัวเขาที่ปล่อยวางจากเราแล้วก็ได้นะ อืม มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่สองไม้ค่ะ ก็ยังคงเป็นห่วงเนอะ ยังมีการคิดถึงกัน บางทีเนี่ยอาจจะเป็นเขามาส่องคุณก็ได้ หรือว่าตัวคุณยังคงส่องเขาอยู่นะคะ อืม แล้วก็มีไพ่ The Moon ค่ะ อืม บางทีก็ยังสับสนวุ่นวายกับความรู้สึกของตัวเองเนาะ ใจบางอ่ะ อืม นะ บางที บางทีมันอาจจะเลิกลากันมานานแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าเขามาส่อง เอ่อ อินสตาแกรมของคุณนะคะ มาส่องเฟซของคุณ อ่ะ แล้วคุณเห็นอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วมันก็ทำให้ใจสั่นไหว อืม นะ แต่ถามว่า เอ่อ บางท่านบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าถึงแม้ใจสั่นไหว แต่ก็ไม่ได้อยากที่จะกลับไป อยากที่จะมีโอกาสเส้นทางชีวิตใหม่ๆ กับคนที่รู้สึกว่ามันมั่นคงมากกว่านี้นะคะ มีอนาคตมากกว่านี้นะคะ ไม่อยากเสียเวลาชีวิตของตัวเองก็ได้นะ อืม คราวนี้กวางขอดูหน่อยค่ะ ว่าคุณจะมีคนใหม่เข้ามาไหมเอ่ยนะ คุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมเอ่ย Hangman ค่ะ แล้วก็ The Sun ค่ะ ตามด้วย King of Cups The Fool ค่ะ แล้วก็ Hierophant ค่ะ เอ่อ วันใดที่คุณพร้อมนะ วันใดที่คุณแบบปล่อยวางกับความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่นึกถึงแล้ว ไม่ได้มี feeling แล้ว แบบประมาณว่า เอ่อ ขับรถผ่านร้านอาหารที่เคยไปทานด้วยกัน แล้วคุณแบบไม่รู้สึกอะไรแล้ว คือปล่อยวางความรู้สึกแล้วนะ กวางคิดว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามา คนที่เข้ามาแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถแบบเป็นระยะยาวได้นะ เป็นคนที่ฟ้าส่งมากัน ไพ่ Hierophant มันเป็นไพ่โป๊ปเนอะ หรือว่าไพ่พระสังฆราชเนอะ เอ่อ อาจจะเป็นคนที่โชคชะตานำพาให้คุณมาเจอกันก็ได้นะคะ อืม นะ บางคนอาจจะแบบว่า เออ พอเลิกลากับคนนี้เนาะ แล้วก็ไปขอพรเนอะ ขอให้มีรักใหม่รักที่ดี เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นจังหวะเวลาที่รักใหม่ๆกำลังจะเข้ามา แต่อย่างแรกเลยคุณอาจจะต้องสลัด เออ ไอ้เก่าๆออกไปก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าคนใหม่เข้ามาแล้วคุณยังมีความรู้สึกติดกับคนเก่าอ่ะ คนใหม่เขาก็รู้สึกได้ เออ และอีกอย่างมันก็อาจจะเป็นการที่ไม่ให้เกียรติคนใหม่ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เขาเป็นคนที่ใช่ เราก็ต้องให้เกียรติเขา เข้าใจเขา รักเขาเนาะ เออ มันถึงความสัมพันธ์เนี้ยถึงจะยืนยาวนะคะ อืม นะ เอ่อ หรือบางคนเนี่ยอาจจะ อืม ยังรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวอยู่ก็ได้นะ เพราะมีไพ่ The Fool ขึ้นมา ยังอยากหลั่นล้าอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะ เอ่อ ชีวิตเป็นของเราเนาะ เราเลือกทางเดินเองนะคะ ว่าขอดูหน่อยค่ะ ย้อนกลับมานิดนึงค่ะ ว่าเขาน่ะคิดอะไรกับคุณเนาะ คิดยังไง คิดถึงไหม ส่องไหม อะไรยังไงเนาะ แอบลืมบอกไพ่อีก มีไพ่หกเหรียญค่ะ ห้าเหรียญนะคะ แล้วก็สามถ้วยค่ะ อืม นะคะ เดวิลค่ะ อืม แล้วก็หกไม้ค่ะ ถามว่าส่องไหม กวางคิดว่าก็มี มีแบบมาส่องบ้างเนาะ เออ อาจจะถามข่าวเขาจากทางเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ อืม นะ แต่ดูเหมือนถ้าใครเพิ่งแบบเลิกลากันอะ กวางคิดว่าเขาก็ใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงเหมือนกันนะช่วงเนี้ย เหมือนพยายามที่จะไปปาต้องปาร์ตี้อยู่กับเพื่อนเพื่อให้ลืมเราหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ อืม นะ อ่ะ ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงเนาะ เออ นะคะ ต่อมาค่ะ กวางขอดูหน่อยค่ะ เขายังรู้สึกอะไรกับเราอยู่หรือเปล่าเนาะ อ่า สามดาบค่ะ <laughs> รู้สึกเจ็บ แสดงว่าการเลิกลาของคุณสองคนนะคะ อืม ไม่ใช่ว่าคุณเจ็บอยู่ฝ่ายเดียวนะ เขาก็เจ็บนะ อืม ถ้าเขาเจ็บก็แสดงว่าเขาอะมีความรักให้เรา เออ นะ แต่บางทีมันอาจจะด้วยความที่ความคิดไม่ตรงกัน เออ อะไรหลายๆอย่างไม่ตรงกัน มันก็นะ ก็ทำให้เจ็บปวดกันไปเนอะ บางทีหรือไม่ก็ตอนเลิกกันเนี่ย ใส่กันใหญ่เลยเนาะ เออคำพูดนะธาตุลมเนี่ยนะเออหรือเขาอาจจะเป็นธาตุลมด้วยเหมือนกัน ก็ใส่คำพูดกันไปนะคะ ก็เชื่อเฉือนกันไป มันก็บาดลึกนะ ดังนั้นเนี่ย เราต้องดูแลคำพูดของเราเนาะเออ ไหนดูซิ เขายังรู้สึกอะไรไหมนะคะ มีไพ่สามไม้ค่ะ แล้วก็มีไพ่สี่ถ้วยตามด้วยเจ็ดไม้นะคะ ไพ่สามไม้ค่ะ ศิลปินไทยคนนี้เนาะ เออตีความไว้ว่าเป็นไพ่แห่งความหวัง อืมเขาก็คงหวังแหละค่ะว่าคุณกับเขาเนี่ยจะกลับมาพูดคุย กันได้ดี ฉันเพื่อนก็ได้ ฉันพี่น้องก็ได้ <laughs> เออนะ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่เอาแค่มองหน้าก็ไม่อยากจะมองแล้วเนอะเออ แต่ก็เอออันนี้อาจจะเป็นดวงแบบเฉพาะเนอะมันไม่ได้แบบโดยรวมอะไรขนาดเออไม่ใช่มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ เออนะคะ ก็บางคนก็อาจจะมีความหวังที่อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยกลับมาประสานกันก็ได้เออนะอาจจะอยู่ในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่ในรูปแบบคนรักอะไรแบบเนี้ยนะคะอืมนะ เอออ่ะ วางขอดู ข้อความอีกนิดนึงนะคะอืม อ่ะ เขา เขายังติดตามดูคุณอยู่นะคะว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้นะคะอืมก็คงอาจจะยังคงส่องอยู่นะคะอืมนะ แต่ก็อย่าใจสั่นไหวไปเนาะอ่า นะคะเขาอยากขอโทษนะคะอยากขอโอกาสอีกครั้งแล้วเขาอยากจะทำครั้งนี้ให้มันแบบดีขึ้นกว่าเดิมนะคะอันนี้ก็อยู่ที่คุณพิจารณานะคะอืม อีกอันนึงค่ะอืม ที่ทะเลาะกันเยอะๆอะค่ะ เขารู้สึกว่าคุณจริงจังมากเกินไป จริงจังมากเกินไปทำให้ความมันดูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม ขอดูไพ่นางฟ้าหน่อยไพ่นางฟ้าอยากแนะนำอะไรนะคะ อืม เอ่อสำหรับใครที่ไม่รอคนเก่าแล้วเนี่ยอยากที่ให้คนใหม่เข้ามานะคะเออเขาบอกว่า look for sign ก็คือแบบ ดูสัญญาณนะคะเออเดี๋ยวมันก็มีคนใหม่ๆเข้ามาเองเข้ามาที่ทำให้หัวใจคุณฟู กลายเป็นความสัมพันธ์ที่โรแมนต์นะคะนะอืมนะแล้วความสัมพันธ์ครั้งใหม่อ่ะพยายาม communicate เยอะๆนะพยายามพูดคุยกันเยอะๆนะคะนะอ่ะวันนี้ก็ จบแล้วสำหรับ รายปักษ์นะคะสำหรับชาวธาตุลมนะคะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะวันนี้ว่าขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย